ค่ะคุณครูอริปิยาค่ะ
สวัสดีค่ะ สูงอยู่เด้อ
สุดยอดสูงมากเลยล่ะค่ะ เก่งมากเลยค่ะเอาเรามาดูนะคะว่าสูงแค่ไหนตอนนี้ซูมอยู่จ้า ปุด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 นู่นเลยค่ะ <laughs> สูงมากๆคนเก่งของเรา
ความอยากดุดันไม่เกรงใจใคร
<laughs>
มาเอาลงด้วยเด้อขึ้นได้แต่ลงไม่ได้
ห้ามตกนะคะ เขาซานะคะ
แอนตาซินไม่จ่ายใช่ไหม
ไม่จ่ายค่ะ
แอนตาซินไม่จ่ายเด้อพี่
เยอะมากเลยค่ะ สะเดาต้นนี้นะคะ สะเดาต้นซาต้นลือค่ะต้นล่ำต้นลือ
สะเดาต้นนี้ข่อยสิกินจนข่อยเกษียณ
<laughs>
ข่อยสิปิ้นกินจนข่อยเกษียณในวันนี้
อิ๊ว ขออนุญาตหิ้วอุ้ยไทยได้แต่ตรงเงินโปโป <laughs> คือสูงมากเลยนะคะ
พี่ไมค์ขาสั่นน่ะ
เอาลงมาให้หมดนะจ๊ะ
ไม่สามารถ ขาเริ่มสั่นแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวจะช่วยสอย
ได้หลายอยู่แล้ว เอาตะกร้ามา ตะกร้า แต่จะไปกิ่งอื่นแล้ว
โอ้เก่งมากเลยจ้า ไปคือจังไหนสังมาเก่งแถขาพ่อสัน
พี่ มันสิสั่นดึกๆอะไรมันสั่นอยู่บนต้นนี่มันสิสั่นให้พี่เห็นบ่
<laughs>
มันไม่สั่นให้พี่เห็นเด็กมันสั่นอยู่กับหนูนี่
จะก้าวไปยังไงจะก้าวไปฝั่งนี้เลยนะ
เออ
ป้าคือสิเก่งแท้เรา
อะ
ตรงนี้เคยซอยประทันเด้อ โอ้สุดยอดเขาเก่งจริงๆ
ไม่ได้เกิดปีลิงนะคะเกิดปีไก่
<laughs>
<laughs> เกิดปีไก่ค่ะไม่ได้เกิดปีลิงนะคะ
คนเกิดปีไก่ปีนนะคะแต่คนเป็นเกิดปีงูถ่ายวิดีโอค่ะ ลองเก็บข้างล่างค่ะจริงๆงูต้องปีนเก่งใช่ไหม
เออใช่พี่งูต้องปีนเก่งนะพี่
โอ้ มือบัง
งูปีน
อู้สูงมากเลยค่ะอุ้ยท้องฟ้าก็สวย <laughs> คนอะไรจะเก่งปานนั้น
เอาแล้วกิ่งนี้จะไปกิ่งอื่น พี่เก็บใส่ตะกร้าได้แล้ว
ฮะเดี๋ยวจะมาสอยฝั่งนี้เก็บทีเดียวให้เต็มตะกร้ากันไปเลยค่ะ
โอ้พี่ลองดูก่อนว่ามันเต็มตะกร้าเลย
<laughs> โอ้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 สุดยอดค่ะ สุดยอดจริงๆอ่ะไปดูที่สุดยอดแค่ไหนยอดจริงๆ
หนูบอกพี่อย่าเอาไม้ฝอยฝั่งนี้เห็นไหมพี่เอาไม้ฝั่ง
มันก็หล่นใช่ไหม
อ๋อมันหล่นหมดเลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเอาข้างล่างนิดหนึ่งก่อน
โอเค
หลังจากที่เราลงมาแล้ว ก็ คนสอยก็จะสอยต่อนะคะ เพราะเราไม่มีแรงแล้วขาเราหมดแรง ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของ คุณพี่แล้วล่ะค่ะ
เป็นหน้าที่ของคุณ
เพราะว่าทำไมเราถึงสอยต่อ เพราะว่าเรายัง ได้ไม่เต็มตะกร้าค่ะ เราจะเอาพูนตะกร้าค่ะ เพราะว่าสมาชิกของเรา10 กว่าคนค่ะ เรากินทั้งหมู่บ้าน <laughs> ตะกร้านี้เราจะกินทั้งหมู่บ้านนะคะ
ทำอะไรเราต้องทำเผื่อทั้งหมู่บ้านค่ะ
นะ พี่แล้วน้ำพริกพี่จะทำตอนไหนอ่ะ
หมูมาตอนไหน ตอนนี้หมูอยู่กรุงเทพค่ะ
หมูยังไม่เดินทางกลับมาจากกรุงเทพรอหมูก่อน
หมูไปกรุงเทพ ไม่ใช่เราจะไปซื้อมาทำไว้รอบอ
สงสัยพี่สงสัยได้ออกไปซื้อแน่ๆเลย ดูบรรยากาศการสอยนะคะ เพิ่นถนัดสอยถนัดใช้ไม้แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเจ้าแม่แหย่ไข่มดแดงนะคะ มือฉมังเลยนะคะ เนี่ย
มือวางอันดับหนึ่ง
เมื่อวาน
จนมดแดงดักแมว
ดุดันไม่เกรงใจใคร ครูละไมแก้วกล้า
ทำไมครูไทยเป็นบ้านค่ะ
โปรดติดตามด้วยนะคะ YouTube ครูละไมครูไทยบ้านๆ
ก็ส่องให้ถือละไมครูไทยบ้านๆ
เอาออกแรงหน่อยพี่ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย พี่สะเดานะก็ให้เบ็ดเข้ามาได้ พี่เก็บสะเดาเหมือนพี่แหย่ไข่มดแดงเลยน่ะ
เอาก็เมื่อกี้พูดถึงแหย่ไข่มดแดงเนาะ ก็เลย ไปถึงไข่มดแดงเลยตัว อุ้ยมันเยอะมากเลยอ่ะ
ก็เก็บเอาพอพูนตะกร้าพอที่เหลือก็
นึกว่าจะบอกว่าพอกิน
เก็บแค่พูนตะกร้าพอไว้กินวันหลังบ้างแบ่งปัน
กรุณาดูตะกร้าเราด้วยนะคะ
ดูที่ตะกร้านะคะดูที่ตะกร้านะคะ
ตะกร้าเราไม่ได้น้อยๆนะคะตะกร้า10 โล
นี่ค่ะตะกร้ายังได้ไม่เต็มเลย
เดี๋ยวก็เต็มเดี๋ยวก็เต็ม
ดูสีหน้าในการบิดไม้นะคะ จะ
จริงจังมากค่ะ
จริงจังและออกแรงเต็มร้อยอ่ะ
เนี่ยแบบว่าไม้มันไอ้นี่ห่างอะเนาะดอกมันก็เลยร่วงค่ะ
ไม้มันไม่ค่อยดี
ไม้ไม่เต็มบาทค่ะ
<laughs> บังหน้าพี่
เหมือนคุณสอยเลยค่ะ อุ้ยดอกตรงนี้อย่างงาม
พี่ระวังยอดสะเดามันจะหล่นใส่หน้าพี่นะ
ตาเขียวไปทำอะไรมาคะ ใช้สะเดา
ดูนะคะ ดูพี่แกมีความพยายามสูงมากเลยค่ะ
ได้หลายรอบ
ถามว่าตะกร้าหนึ่งเนี่ย เต็มตะกร้าเนี่ยจะกินกันกี่วันคะ
วันเดียวค่ะ
วันเดียวใช่ไหมคะ
แปลกเนาะผู้ชายอะจะไม่มาสอยนะคะ ผู้ชายเขาสั่งให้ผู้หญิงมาสวยมาปีนนะคะ
นี่ทำเพื่อน้องๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพื่อนน้องๆน้องๆมีแต่ผู้ชายนะคะ
เพื่อผู้ชายทำได้ทุกอย่าง
ไม่ใช่คือผู้ชายทำได้ค่ะ
เจ๊ไหมสายเปย์ เจ๊ไหมสายเปย์นะคะ
เก็บก่อนเก็บก่อน
เอาพอ เซลฟี่บนต้นสะเดาจะเป็นยังไง
ลองดู โอ้ ได้เอาขาตั้งกล้องมา
สวัสดีค่ะ วันนี้อยากกินสะเดาก็เลย มาปีนสะเดาที่โรงเรียนนะคะ นี่ค่ะ สะเดาต้นนี้เราปีนกินมาหลายปีแล้ว เราก็จะปีนกินจนกว่าเราจะเกษียณนะคะ ดูข้างล่างนะคะ อันนี้คือบรรยากาศข้างล่าง
ทุกปีเราก็จะเอาใบออกเนาะ แล้วก็กินแต่ดอก ปีนี้ก็คือใบเขาก็ยังอ่อนๆอยู่จ้ะ กินใบเลยจ้ะ ปีที่แล้วเรามาเก็บแบบดอกบานดิไอ
เออใช่
แล้วเราก็เอาใบมันออกไง แต่ปีเนี้ย ใบอ่อนมาก อร่อย อายุเยอะ ก็จะกินขมๆได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยว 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 เดี๋ยวถัดไปกันเขาบอกว่า คนอายุมากมักจะกินขมได้
<laughs> เมื่อก่อนเราไม่เคยกินขมนะคะ กินได้แค่ช่อเดียวก็สุดยอดแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ เป็นตะกร้าก็กินหมดจ้า สงสัยปีนี้จะแก่มากค่ะ ว้าว สวยจริงๆ
เขาว่ากันว่าคนอายุมากเท่านั้นที่จะกินสะเดาได้ เราไม่เชื่อนะคะ เรามาบรรจุที่นี่ เราก็กินสะเดาเลย ก่อนหน้านี้เราก็กินนะ แต่มาอยู่นี่เรา เห็นมันเยอะ ก็เลยอยู่ในป่า เรายึดพื้นที่ทั้งหมดเลย <laughs> ป่าโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็น มดแดง ไม่ว่าจะเป็นสะเดาเอยนี่ดู ดู ดู เต็มต้นเลยค่ะ อันนี้เรากินมาหลายปีแล้วแหละ อายุน้อยก็กินได้ เราก็กินสะเดาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ ไม่จำเป็นต้องอายุมากนี่ กินได้หมดค่ะ กินได้หมดค่ะ เราปีน เราจะลงแล้ว แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะลงแบบไหน จะลงได้หรือเปล่า ขามันเริ่มสั่นแล้วค่ะ ดูสิ ดูสิ ปีนได้แต่ลงไม่ได้ค่ะ ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ ไม่มีบันได ตอนขึ้นก็ไม่มีบันได ตอนลง รอราชรถ
นอนอยู่บนนั้นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้
รอราชรถ รอราชรถเอาบันไดมาให้ก่อน
เออ
ราชรถ ราชรถอยู่ข้างล่าง
อยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ พรุ่งนี้เดี๋ยวเอาไปลงเวลามาให้ลง สะเดาน้ำปลาหวาน ใครทำน้ำปลาหวานเป็นเหรอ
เก๋ไง
เรายังไม่ลองน้ำปลาหวานสักทีเลย เรากินแต่สะเดาน้ำพริกหมู
สู้ตายค่ะลงไม่ได้
เดี๋ยว
<laughs> สู้ตายค่ะลงไม่ได้ <laughs> มาเอาลงหน่อย <laughs> ตายแน่ลงไม่ได้ ลงบันไดได้นี่
ลองลงดิโดดเลย
ไม่เออโดดอะโดดได้อยู่นะพี่แต่ว่า
อุ๊ยขาหักเลยนะมันไม่ใช่ธรรมดามันสูงนะ
พี่คิดว่าข้างล่างมันเป็นดินหรือเป็นปูนมันเป็นปูนนะพี่
<laughs>
<laughs> ไม่ถ้ามีเชือกโรยตัวลงไปอะได้อยู่
บุ้ย
หนูกล้าโรยอยู่
เขาเพิ่งเข้าค่ายมาค่ะ สูงอยู่นะไม่ใช่ไม่สูง
อะ ลงก็ได้ จะลงขึ้นทางเดิมก็ต้องลงทางเดิมแหละพี่
อืม เออใช่เอาจุดเดิมเลยนะ <laughs>
พี่กิ่งมันก็ตายแล้วด้วยน่ะ
เออกิ่งนั้นน่ะตายอย่าไปจับนะ
บัด เสียว ทำไมเราลงมา
อุ้ยตรงเนี้ยไอ้ไปได้ยังไงทำไมไอ้ก้าวเข้าไปได้แล้วตั้งอู้อู้ อู้ เออถ้ากระโดดลงตรงเนี้ยยังพอไหว เมื่อกี้สูงไป
เออ
ได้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 
เราจะลงไปแบบปลอดภัยอ่ะ ไป ไปเร็ว
แล้วก็ประสบความสำเร็จลงมาได้แล้วเป็นไงแล้วขาสั่นไหม
ลง คราวนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
<laughs>
ขา